เฮ้ย เอ้ยมาเว้ย กาตยานเอาโต สนับสนุนโดยคาราบาวทุย ชูบัดเอาได้เฮ้ยเอาได้นะ
เอาไม้กอแล้วก็เอาผ้ามาโต้งเลย
ไม่ก็เอาเลยเนาะอยู่สูงนี่จ้ะ
เดี๋ยว
ผู้หางโตนะ
ฮะว่าเตรียมก่อนแต่ยังไฟใจเด้อปะตอนเฮ้ยแม่นหลุมลงมา
<laughs>
ตัวไม่ไฟนะเฮ้ย ต่ออยู่นี่บ่
นี่คือหางโตหัวเสือ
ลื่น มันหมด
เฮ็ดก็น้อยย้องว้าวโอ้บุคือน้ำมันไอ้ช่างนะก็น้อย <laughs> ปาโต ฮอดเลยสิปลายแมสเลย มันมืดจังน้อยเด้สิได้มอดไฟมอดไฟละมาทางเบื้องขวาเบื้องขวามาทางผู้เจ้าพี่ มาอีมาอี ไรบัดนี้เสือห้อง ตายเจ็ดลงเลย <laughs> หมดละหมดไฟโย่หาวดิ เกือโหดิ ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว เนี่ยมันละลูมันเจอพระเจ้าน่ะ ไฟไหม้แม่มัน เพื่อที่เบิ่งจะไปขึ้นไปแสงผีปอบแล้วเขาจุดนางต่อ ตอนนี้เรา เปิดไฟไม่ได้ เพราะคันถ้าเปิดไฟแล้วแม่โตมันสิมา เรามีทีมงานกันอยู่นั้นสิเปิดไฟเบิ่งหน่อย3คน คุมไม้ <laughs> จุดจนกว่ามันสิไหม้อยู่แหละ ปัญหาละหมดนะ ตอนนี้กำลังพากันกลุ่ม หาแม่โตตัวที่มันบ่ทันตาย ปลาตัว
ใช่ตัวกูไปมัน
<laughs>
หาเอ็มแม่โก้เคย เยอะ
คือแม่ตัวที่มันเฮาจูดแล้วก็แม่มันตายเฮาจะเอาได้
ตรงมาอยู่นะแม่ลี่แม่ลี่
ตัวโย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 ยังอยู่ได้บนหมดจริงนะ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 
งอมาแต่พานมาเพิ่น
คุณ
โอ้ยังพันตายใช่ไหมตายแล้วตายแล้วมันอยู่น้ำบ่ายไหม
ยังแดงหุ่นอยู่ มันยังเมาเลย พอลงมาแล้วลงมาแล้วมาแล้ว
ตายแล้ว
อันนี้คือ
ยังเย็บมาเด้อหำเด้อ
ใหญ่หั่งของมัน
โอ้คักแต่เฮ้ยไม่ กลับ
เดี๋ยวเรามัดคอเพื่อที่จะเกาะลงมา ฟ้าดอก ต้องได้ใช้ไม้คอในนี้ได้เกาะลงมาจึงได้มันสูงเด้
ถ้าผมเหรอ
ถ้าโหว่ามันตกบ่ <laughs> แต่ละวงกระจ้าเลยเนาะ <laughs> เลิกกับมัดบ้าเดียวเยอะมันรุดได้
วาดวุ่นมันนี่เนาะไม่พอแล้วมันจะวุ่น
<laughs> ไม่ขอรุดลงมายังไม่ฮับอยู่นะเนาะ
โอ้ยไปอยู่แท้ ได้ใช่ได้
หลายมันก็จะอยู่ได้เดี๋ยวนี้นะ
พี่เลยได้ก็ช่างมาเลยแหละวิธีการเอาก็บ่ได้ง่าย มันสูงไปนี้กันถ้ามันตกลงมามันก็ต้องเฮมดคันถ้าเฮามีเอาพยางแบบนี้มาโต้งเอา เราต้องได้หาพยาง หรือหาสิ่งที่มัน หาแนวปู่นะ บ่ได้ปู่แล้วคันถ้าปู่มันก็สิฟง ต้องได้ใช้คนจับเลย คนจับเดี๋ยวค่อยก็สิจับนำอยู่ในโลนะ
ชิดูนี่นะ
อยู่จะไปก้อนทั้งอื่นก้อนจะได้
อด ชิดู ชามเนาะ
โป้ผู้นึง
พอดีใกล้จะเลยอ่ะ
พอดี
ปลาอะไรได้ครับไปจับพยางนั่นบัดนี้
ตายตายตาย
บ่ได้สองคนมาจับนี่นะ สามคนก็ได้จับพยางนะผู้นึงจับช่วงนึงสองคนจับ
รัดเด้อสโตเด้อ
ผู้ชน อ่ะเด้อเขาสิไปจับพยางเด้อมา
กระชอนน้อยกระชอนน้อยนะ
ย้อนได้มั้ย อย่าไปอีเมา อย่าไปอี มา
อ๋อจุยไปเลย
แม่มันบ่เนี่ย
ค่อยไม้นี่ค่อยละ
<laughs>
ตะโกน
เชิงอะไรปลาบลงอยู่
น้อยมากะ
<laughs>
โอ้กินน้อยมากะคือประเด็นย่านเดี๋ยวนี้นะครับ โอ้บอกจะให้มันหวยเลย ยับลงอีมันกล้าแล้ว
เอาแล้วบ่
เลี้ยวไปนี่น่ะ เฮ้ยชื่อห้างมัน
เอาเลยถือห้างก็ได้ขอแต่มันลง
โอ้ยหมุนมัด
หมุนกระยานางมันตกที่นี่ขนาดนี้
มันถึงขอน้อย
เฮ้ยเช่ามือก็กระเช่า
บีบแล้วบีบที่ไว้อยู่นี่แหละอยากบีบไปทางนั้นมันไปจะก้อนจะบีบ
มันก็บ่ได้คือเจอเขาคือจะได้ไหมนี่ค่ะ
บาดมันลาดบาดไปได้น่ะ
เช่ามือใช่ก่อน เก็บเอาเลยล่ะ
นะหักกะเฮ็ด
ทานหาง
หักกะเฮ็ด
ไปบ่
พร้อมแล้วบอกมา
โอ้น้องขอสั้นพูด เออทำไมขอ เอาอ่ะ อ๋อ โอ้ยละเด้อละเด้อ
เอาเลย
เออมันตกข้างบนของผม
โอ้
เอ้ย เอ้ยมาเว้ย กาบยาน
แล้วกูจะให้มึงยุ่ง
โยนบ้ามันจะตก โอ้
โยนเลยเต้เหมือนเลยว่ะ
โอ้ยังอยู่นี่เรียบร้อย
เฮ้ยกล้ามันเลยว่ะ
โอ้ ซ้ำนี้ถือว่ามีมากไปเลย
ขมเนี่ย
ย้อนเต้น เป็ดซิ
นี่
เอามาแขวนเชิญ
ขึ้นมามันเนาะ
บ่มีหยังตรงนั้น
ตอนนี้ขอโทษมาผู้เดียว มันป้าไม่อยาก โอ้คักคักคัก นี่คืออาหารชั้นสูง
เนาะสุด
ของแท้ ชั้นสูงของแท้เลยนะ ป้าเสียดายเดี๋ยวแตะหมด
เก็บกินก่อน ขิงขี้โน่
นี่คือนางต่อสดๆจาก อันนี้เป็นเท้ามันเท้าโตนางโต กินดิบเลยก็ได้น้องเมา กินให้เบิ่งหน่อยจับเอาอยู่มือกูนี่
กินดิบเลยนะ
<laughs> กินดิบเลยก็ได้ปลอดภัย
บอกกินแล้วขาขี้เขากินเท้ามันนะ ไม่ขี้บอก
กินน้ำ
เยอะผมไม่ในห้องคนนะ
จ้ะ โตขึ้น
โอ้โหกาภาคนี้นะ
นี่ คือทานน้อยตัวที่มันตกลงก่อน
สูงเลยสิเนาะ ไม่ เตะ
ป่าตัวได้บอกการป่านะ
เต็มของ ได้ไหม
เยอะดวงเอานะ
เด้
เละมัน
ยิงไหม
ยี่ <laughs> สบายดีตอนเช้าดีเมื่อคืนนี้เยอะถ่ายเปิดคลิปก็มีท่านได้ถ่ายทำปริฟ้าไปจุดต่อ กำลังเฮ็ดกิน แต่เราสิอ้อนางต่อกิน ผักอีตู
ไหม
แม่คือลูกกวาดหลังอีแม่
ยืนได้ดิ
กวาดมือ
แบเลย
ยืนได้ละ โยสาวเนี่ยแม่บีบหน้าปะมัน บีบห้าวกระทำกินแต่บีบ
กินแก้วไม่หรอนะ
เด้อ ใกล้จะเลิก พูดไหม
ของดีมีน้อย แม่งมัน
ข้าวนะเห็นสิ
ได้เยอะเดี๋ยวให้รู้เลย ตายไม่เห็นเลยเนี่ย
น้ำน่ะ ตู้เย็นนะ
โคตังหะบอก โคมันกรอบๆบอก